ใน EP นี้ก็จะมีทั้งหมด 2 ตอนด้วยกันนะครับผมก็คือ EP ที่ 1 กับ 1.2 นะครับสาเหตุที่ต้องแยกเป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันอัดคลิปมายาวมากๆนะครับผมทำให้ตอน render เนี่ยมันกินทรัพยากรค่อนข้างเยอะแล้วก็พื้นที่ในฮาร์ดดิสก์เนี่ยไม่พอนะครับผมเลยจำเป็นที่ต้องแยกเป็น 2 คลิปด้วยกันนะครับผมตามที่ผมได้บอกไปนะครับผมก็ขออภัยท่านผู้ชมที่ไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาสอนเล่นเกม Crusaders Quest กันนะครับผมแนะนำมือใหม่แนะนำเมนูในเกมที่ควรจะต้องรู้นะครับผมการปั้นตัวละครเริ่มต้นแล้วก็วิธีการเล่นต่างๆที่มือใหม่ควรจะต้องรู้นะครับผมสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยกำลังจะมาเล่นเกมนี้นะครับผมควรจะต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสูตรรวมแล้วก็เทคนิคต่างๆที่มือใหม่ควรจะต้องรู้เลยตั้งแต่แรกๆนะครับขั้นตอนแรกที่มือใหม่ควรจะต้องทำแล้วก็ควรจะต้องรู้เลยนะครับผมก็คือการกรอกโค้ดประจำปีนะครับผมจะเป็นโค้ดที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ท่านผู้ชมทางหน้าจอตอนนี้เลยนะครับโค้ดนี้นะครับผมมันจะได้ใบเลือกตัวละคร1ตัวนะครับผมซึ่งไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมที่ดีมากๆในเกมนี้นะครับผมแล้วท่านผู้ชมเนี่ยควรจะต้องรีบแลกนะครับผมเพราะว่าโค้ดนี้มันจะหมดในวันที่ 29 เดือน 6 แล้วก็ปี 65 นะครับผมมันจะหมดในปีนี้แหละแล้วก็หลังจากเดือน 6 ไปเนี่ยท่านผู้ชมก็ไม่สามารถที่จะใช้โค้ดนี้ได้แล้วนะครับวิธีการกรอกโค้ดนะครับผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาที่ด้านบนตรงนี้ นะครับผมต่อมามาที่บัญชีนะครับผมแล้วก็กรอกโค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมใช้โค้ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะส่งมาทางจดหมายตรงนี้นะครับแต่อย่าเพิ่งกดใช้นะครับผมอย่าเพิ่งกดใช้นะแนะนำว่าให้ดูคลิปผมให้จบก่อนค่อยกดใช้นะครับต่อมาเราก็จะมาเริ่มแนะนำเมนูในเกมนี้ที่มือใหม่ควรจะต้องรู้เอาไว้นะครับผมจะขอเริ่มจากเมนูแรกก็คือเมนูร้านค้าตรงนี้ นะครับเมนูนี้เนี่ยก็จะเป็นเมนูที่ให้เราเนี่ยมาเสียตังค์นะครับผมแต่ว่าใครที่เป็นผู้เล่นมือแรกหรือว่าเล่นครั้งแรกเนี่ยสามารถที่จะมาซื้อแพ็กเกจตรงนี้ได้ฟรีๆ นะครับ แพ็กเกจตรงนี้นะครับผมก็จะได้เพชรนะได้ point แล้วก็ตั๋วฮีโร่ contract 4ดาวนะครับผมอันนี้ค่อนข้างดีนะครับตั๋วเลือกอาวุธแล้วก็เลือก costume ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขออธิบาย costume แล้วก็อาวุธตรงนี้อีกทีหลังนะครับ แล้วก็แพ็กเกจต่อมานะครับผมจะเป็นแพ็กเกจที่ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับผมเป็นแพ็กเกจพื้นบ้านธรรมดานะครับถ้าท่านผู้ชมมีตังค์สามารถที่จะเติมแพ็กเกจตรงนี้ได้นะครับผมไม่ได้ขาดทุนหรือว่าไม่ได้คุ้มค่าอะไรมากนะผมแต่ว่าถ้ามีตังค์ก็ควรจะเติมเอาไว้ นะครับต่อมาอีกแพ็กเกจหนึ่งนะครับผมจะเป็นแพ็กเกจที่ดีมากๆในเกมนี้นะครับผมก็คือแพ็กเกจปลดล็อก skill ตัวละครนะครับแพ็กเกจอันนี้มันคือแพ็กเกจที่เราจะได้ point แล้วก็เพชร200 เม็ดตรงนี้นะครับผมแต่ที่ดีจริงๆเนี่ยก็คือ skill ปลดล็อกตัวละครตรงนี้ครับ skill ตรงนี้ดีมากๆนะผมในปัจจุบันเนี่ยเกมเปิดมาประมาณ 6 เกือบจะ 7 ปีแล้วนะปัจจุบัน skill ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะตอนนี้มันยังเป็น skill ที่ดีที่สุดในเกมนี้นะครับผมแล้วมันเป็น skill ของแต่ละสายอาชีพนั้นๆนะครับผมสำหรับใครที่จะเป็น main อาชีพไหนเนี่ยก็ควรจะต้องมี skill ประจำ main อาชีพนั้นไว้ด้วย นะครับผมเดี๋ยวผมจะขออธิบาย skill ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ผมขอบอกท่านผู้ชมไปก่อนเลยว่าถ้ามีตังค์นะครับผมสามารถที่จะซื้อแพ็กเกจตรงนี้ได้นะครับผมคุ้มมากๆนะครับผมเพราะว่าไอ้ skill เนี้ยการจะปลดล็อกทีหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีตัวละคร contract ที่ตรงกับ skill นั้นๆนะครับผมอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยอธิบายเหมือนกันนะครับผมขอข้ามไปก่อนนะครับต่อมาแพ็กเกจ supply hero นะครับผมอันนี้ไม่คุ้มนะไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ ต่อมารายวันนะครับผมก็จะเป็นเหมือนแพ็กเกจรายเดือนปกตินะครับผมเวลาที่เราซื้อแพ็กเกจตรงนี้เราก็จะได้เพชรตามนี้เลยนะครับผมเราก็จะได้เพชรตามรายวันตรงนี้นะครับถ้าแพงหน่อยก็จะได้เยอะหน่อย นะอันนี้เป็นแบบ7วันนะครับผมถ้าแพงหน่อยก็จะเป็นแบบนี้ นะครับก็จะได้ของเยอะหน่อยอันนี้ก็จะเป็น contract นะครับผมเป็น contract สุ่มนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกถ้ามันเกลือนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเป็นผู้เล่นมือใหม่เนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างดีนะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างแพงพอสมควรเพราะว่ามันตั้งราคาถึง900 บาทกันเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจเนื้อนะครับผมสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็อาจจะมีเนื้อค่อนข้างน้อยนะแพ็กเกจนี้ผมก็อาจจะแนะนำให้ท่านผู้ชมซื้อนะครับผมเพราะว่ามันได้เพชรฟรีแล้วก็เอาเพชรฟรีตรงเนี้ยมาซื้อตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ได้ลงแบบทุกวันนะครับผมหรือว่าเนื้อขาดทุกวันก็ไม่จำเป็นต้องเติมไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ ต่อมาแพ็กเกจเติบโตแพ็กเกจเติบโตเนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจที่สำหรับมือใหม่นะครับผมเวลาอัพเลเวลเนี่ยก็จะได้ของตามด้านล่างตรงนี้เลย นะครับ อันนี้ก็จะแพงหน่อยนะครับผมเป็นแบบ900นะครับผมก็จะได้เพชรเยอะขึ้นนะครับผมได้ตัวเลือกอาวุธแล้วก็ได้ตัวละคร contract 4ดาวตรงนี้ นะครับเพชรรวมๆกันแล้วก็จะประมาณ140นะครับผมก็ถามว่าคุ้มไหมคำตอบก็คือค่อนข้างคุ้ม นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีตังค์ก็ไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะครับผมปัจจุบันก็ยังไม่ได้เติมนะของผมเนี่ย นะครับต่อมาแพ็กเกจรายสัปดาห์นะครับผมก็จะเป็นแพ็กเกจที่จำกัดในการซื้อต่อสัปดาห์นะครับผมก็จะมีเขียนรายละเอียดตรงนี้แล้วนะครับผม2ครั้งต่อสัปดาห์อะไรประมาณนั้นนะครับแพ็กเกจตรงนี้ไม่ค่อยคุ้มนะครับผมไอ้สามอันเนี้ยไม่ค่อยคุ้มนะครับผมอย่าเติมซื้อนะครับแนะนำว่าให้ซื้ออันนี้ดีกว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็น meat นะครับผมก็คือเนื้อที่เอาไว้ใช้ลงด่านนะครับปกติถ้าคุณเป็นผู้เล่นหลังๆแล้วเนี่ยก็จะต้องลงพวกด่าน Challenger บ่อยๆนะครับก็จะเป็นที่ต้องใช้เนื้อเยอะนะครับผมก็แนะนำนะครับผมถ้ามีตังก็สามารถที่จะซื้อ2แพ็คนี้ได้นะครับผมก็ค่อนข้างคุ้มในระดับหนึ่ง นะครับ อันนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยคุ้มนะของพวกนี้มันสามารถที่จะไปฟาร์มมาได้ฟรีๆนะครับผมแล้วมันก็แจกเยอะมากๆนะครับผมเวลามีอีเวนต์นะครับผมนะไม่แนะนำให้ซื้อ นะครับ ต่อมาแพ็กเกจรายเดือนตรงนี้นะผมไม่จำเป็นต้องดูเลยนะครับผมไม่ค่อยดีนะครับสามารถที่จะฟาร์มได้ในด่านปกติอยู่แล้วนะครับผม ก็ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับต่อมาแพ็กเกจจำกัดนะครับผมแพ็กเกจจำกัดเนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจที่สามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียวในเกมนี้นะครับผมถ้าซื้อไปแล้วก็จะไม่สามารถซื้อได้อีก นะครับแพ็กเกจตรงนี้นะผมก็อาจจะคุ้มก็ได้นะครับผมไม่มั่นใจว่าตัวเลือกตรงเนี้ยมันเป็นตัวเลือกที่เลือกตัว contract ได้หรือเปล่านะครับผมถ้าเลือกไม่ได้เนี่ยก็ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับผมไม่แนะนำให้ซื้ออย่างยิ่งนะอันนี้ผมไม่เคยเติมก็เลยไม่รู้นะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมแต่ถ้ามันเลือกได้จริงๆเนี่ยก็ควรเติมนะ ต่อมาก็จะเป็นแพ็กเกจเริ่มต้นแล้วก็ขั้นสูงตรงนี้นะครับผมก็ จะได้ contract 4ดาวมา3อันนะครับผมแล้วมันก็จะสุ่มออกตัวละครที่อยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับปัจจุบันตัวละครพวกนี้ตก meta ไปหมดแล้วนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อแพ็คนี้มานะครับผมเพราะว่าไอตัวพวกนี้กากแล้วนะครับผมตก meta ไปแล้วนะครับตัวนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับผมยิ่งตก meta แล้วก็ไม่มีใครใช้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าซื้อนะครับผมไอแพ็คนี้นะครับ2แพ็คนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อ นะครับยิ่งเรามีตั๋วเลือกที่ได้มาฟรีๆเนี่ยตอนเริ่มเกมนะครับผมต้นเกมเนี่ยได้มาแล้ว1ตั๋วแล้วก็ตั๋วที่ผมให้ท่านผู้ชมกรอกโค้ดเลือกตัวละครไปอีก1ตั๋วเนี่ยรวมแล้วก็จะเป็น2ตั๋วนะครับผม2ตั๋วเนี้ยก็เพียงพอต่อการเล่นเกมในอนาคตแล้วนะครับผมต่อการลงด่านยากๆในอนาคต นะครับเพราะฉะนั้น2แพ็กเกจนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อเลยนะครับผมไม่แนะนำอย่างยิ่งนะครับต่อมาแพ็กเกจบรรลุเป้าหมายอันนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับผมไม่คุ้มนะครับ ต่อมาแพ็กเกจจิวเวลรี่นะครับผมก็คือเพชรนั่นเองนะครับผมก็เพชรตรงนี้นะผมถ้าท่านผู้ชมจะเติมแพ็คใหญ่เนี่ยแนะนำว่าให้เติมแพ็ค special อันนี้ไปก่อนซื้อแพ็คอันนี้ไปก่อนแล้วค่อยซื้อแพ็คนี้นะครับผมเพราะว่าแพ็คเนี้ยมาได้ของเหมือนอันนี้ทุกอย่างเลยนะผมยกเว้นเราได้ skill ตรงนี้มาเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมจะเติมแพ็คใหญ่นะครับแนะนำว่าให้ซื้อแพ็กเกจอันนี้ไปดีกว่านะครับผมแล้วค่อยมาซื้ออันนี้ที่หลังนะครับ ต่อมาโกแล้วก็เติบโตนี้ก็จะเป็นหนังสือจุตินะครับผมก็ไม่จำเป็นให้เติมซื้อเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะอันนี้ก็จะเป็นใบเปลี่ยนชื่อนะครับผมในเกมนี้ก็จะตั้งชื่อได้ครั้งเดียวแล้วก็จะไม่สามารถเปลี่ยนได้อีกนะครับผมนอกจากคุณจะต้องเสียเงิน900เพื่อเปลี่ยนชื่อ นะครับ ต่อมา costume นะครับผม costume อันนี้ก็ไม่ต้องเติมไม่ต้องซื้อเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะมีแจกในกิจกรรม นะครับต้นเกมก็ในโค้ดที่ผมให้ก็น่าจะมีแจกอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องซื้อนะ costume พวกนี้ นะครับแต่ว่า costume ที่ราคา100เพชรขึ้นไปหรือว่าเป็นพวกแบบสวยๆมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาเยอะๆเนี่ยก็จะเป็น costume ที่ไม่มีแจกในตั๋วฟรีนะครับก็อาจจะต้องซื้อ100เพชรตรงนี้ก็ได้นะครับผมแต่จริงๆไม่จำเป็นต้องซื้อหรอกนะเพราะว่า status ที่ได้เนี่ยมันก็ได้พอๆกัน นะครับนี่อันนี้ก็ได้แค่พลังโจมตี200แค่นั้นเองนะครับแล้วก็เลือดอีกหน่อยนึงนะก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็น point นะครับผมเวลาที่ท่านผู้ชมซื้อแพ็คเพชรซื้อของอะไรก็ตามในเกมเนี้ยมันก็จะได้ point ตามจำนวนนี้นะครับผม point เนี่ยสามารถที่จะเอาไปแลกตั๋วเลือกตัวละครตรงนี้ได้ นะครับผมสามารถที่จะแลกตัว contract ทองพวกนี้ได้หมดเลย นะครับตั๋วพวกนี้ก็ค่อนข้างดี นะครับแต่ที่ดีจริงๆเนี่ยก็จะเป็นตั๋วเลือก Contract Season อันนี้นะครับผมก็ตัวละคร season พวกนี้นะครับผมมันจะเป็นตัวละครที่1ปีมาแค่ครั้งเดียวแล้วก็จะไม่มาอีกแล้วนะครับผมในเดือนนั้นๆของปีนั้นนะครับผมถ้ามันมาในปีนั้นแล้วก็จะไม่มาอีกแล้วนะครับผมเป็นตัวที่ค่อนข้าง rare แล้วก็หาได้ยากมากๆนะครับปัจจุบันตัวที่ดีๆเนี่ยก็จะมีอัลแต้นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้ นะครับแล้วก็ไคดะนะครับผมไคเดะนะก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม2ตัวเนี้ยดีมากๆนะครับผมแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมพลาดเดือนของที่ตัวนี้มันมาเนี่ยท่านผู้ชมก็จะไม่สามารถสุ่มได้อีกในปีนั้นแล้วนะครับผมก็จะต้องรอปีถัดไป นะครับตัวละครพวกนี้เป็นตัวละคร rare นะแล้วมันมีรายละเอียดอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมจะขออธิบายในอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผม ก็หลักๆนะครับผมถ้าท่านผู้ชมมีตั๋วทองนะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยเราจะนิยมแลกตั๋วเลือกฮีโร่4ดาวแล้วก็ตั๋วเลือก contract อันนี้นะครับผมหลักๆแล้วนะครับผมไม่ค่อยจะเอาไปเลือกอาวุธหรือว่าไอ้พวกนี้กันนะครับผมเพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้ม นะครับ ก็สำหรับใครที่เติมบ่อยๆนะครับผมแนะนำว่า ให้เลือกไคดะหรือไม่ก็เอาแต่นะครับผมถ้ายังไม่มี2ตัวนี้ นะครับแต่จริงๆ 5,000 พอยทองเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว นะครับผมก็ปกติถ้าท่านผู้ชมไม่ใช่สายเติมนะครับผมก็ให้เลือกอันนี้ก็พอแล้ว นะครับผม ต่อมาพวก contract อันนี้ไม่คุ้มเลยนะครับผมอย่าเปิดอย่าซื้อนะครับผมวัตถุดิบตรงนี้ก็ไม่คุ้มอย่าเปิดอย่าซื้อนะครับผมอย่าซื้อเลย3อันนี้อย่าเข้าไปยุ่งเลยนะครับผมไม่คุ้มนะครับ ต่อมาก็จะเป็นของที่ได้จากสายฟรีอย่างเรานะครับผมก็คือการกดดูโฆษณาแล้วก็จะได้ไอเทมตามนี้นะครับผมอันนี้ของผมดูไปแล้วนะก็คืออันนี้จะเป็นฮีโร่นะครับผมสุ่ม10 ครั้งนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่พวกตัว contract ทองนะจะเป็นพวกตัวธรรมดานะครับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แนะนำให้ดูโฆษณาตรงนี้ไปให้หมดเลยนะครับผมเพราะว่าไอเทมตรงนี้มันค่อนข้างดีแล้วก็มีประโยชน์มากๆต่อผู้เล่นใหม่นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผม2อันนี้ก็จะเป็นกล่องแหวนแล้วก็กล่องอาวุธนะครับผมมันก็จะสุ่มให้เรานะเป็นอะไรที่ดีมากๆในเกมนี้นะผมสำหรับใครก็ตามที่เป็นผู้เล่นใหม่ควรจะต้องดูโฆษณาตรงนี้ให้หมดเลยนะครับผมเพราะว่า แรกๆเนี่ยเราจะขาดทรัพยากรนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะมาช่วยเติมเต็มทรัพยากรของเราที่ขาดหายไปได้นะครับผม สำหรับร้านค้าก็จะมีประมาณนี้ นะครับต่อมาเมนู Contract หรือว่าเมนูกาชานะครับผมก็เมนูตรงนี้ก็จะเป็นเมนูที่ให้เราเนี่ยเอาเพชรมาสุ่มนะครับผมเป็นการผ่านเพชรนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย Special Contract หรือว่า Premium Contract เนี่ยท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องเอาไปสุ่มเลยนะครับผมไม่แนะนำให้สุ่มอย่างมากถ้าไม่ใช่พวกสายเติมเยอะหรือว่าเป็นสายแบบสายวาฬอะไรพวกเนี้ยก็ไม่แนะนำให้เปิดเลยนะครับถ้าใครเป็นสายฟรีเนี่ยไม่แนะนำอย่างยิ่งนะครับผมเพราะว่า Special Contract พวกนี้ตัวมันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับผมมันเป็นตัวที่ได้จากการสุ่มกาชาก็จริงแต่ว่ามันดีแค่บางตัวนะครับอย่างคากุยะกับฮารานหรือว่าเป็นพระเสือนะครับผมเขาจะเรียกว่าพระเสือเนี่ยก็จะเป็นอีก2ตัวที่ค่อนข้างดีแต่ว่าไอ้ตัวพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วอีกอย่างเวลาที่คุณเปิดเนี่ยมันมีโอกาสหลุด rate มาเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตู้ที่ผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมเปิดจริงๆก็จะเป็นตู้ของพวก Limited นะครับตัว collabo หรือว่าตู้ Limited ประจำซีซั่นนะครับผม3ตู้นี้ที่ผมได้บอกไปเนี่ยจะเป็นตู้ที่นานๆจะมาทีหนึ่งนะครับผมยิ่งเป็นตัว collabo เนี่ยคือมาแล้วครั้งเดียวอีกปีหนึ่งต่อไปอีกกี่ชาติมันก็จะไม่มาแล้วนะครับผมตัว collabo เนี่ยมันเป็นตัวที่ limited มากๆนะครับอีก limited หนึ่งก็คือพวก limited ประจำซีซั่นนะครับผมก็จะเป็น limited ที่มาแค่เพียง1ปีต่อ1ครั้งนะครับผมพวกเนี้ยผมแนะนำว่าให้เก็บเพชรไว้เปิดพวกตัว limited ก็พอแล้วนะครับผมเพราะว่าแรกๆเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะมีเพชรเยอะก็จริงแต่ว่าหลังๆเนี่ยหาได้ยากมากนะครับผมยิ่งท่านผู้ชมมีเลเวลเกิน100ขึ้นไปเนี่ยหลังๆหาได้ยากมากอาทิตย์นึงอาจจะหาได้เพียง15เม็ดเท่านั้นนะครับผมซึ่งมันน้อยมากๆนะครับผมมันไม่พอที่จะเปิดกาชาอย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะผมแนะนำว่าให้เก็บเพชรไว้จนกว่าพวกตู้ limited จะมานะครับผมไม่แนะนำให้เปิดมั่วซั่วนะแล้วก็ดูรีวิวจากหลายๆเจ้าด้วยนะครับผมแล้วก็ดูทีมของตัวเองด้วยนะครับผมว่าทีมของตัวเองเนี่ยมันพอหรือว่ามัน พร้อมที่จะรองรับตัวที่ท่านผู้ชมจะเปิดมาหรือไม่นะครับผมอันนี้อยากจะเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าเพชรในเกมนี้หาค่อนข้างยากนะแนะนำว่าให้เปิดอย่างมีสติแล้วก็เลือกใช้ให้อย่างเหมาะสมที่สุดนะครับต่อมาก็จะเป็น Supply Hero นะครับผม Supply Hero Contract เนี่ยแนะนำให้เปิดทุกอาทิตย์เลยนะครับผมอาทิตย์หนึ่งจะเปิดได้2ครั้งนะครับตัวที่ได้จาก Supply Hero เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เอาไว้อัพแชมเปี้ยนนะครับผมก็แนะนำให้เปิดไว้นะครับผมต่อมาตัวอาวุธนะครับผมตัวอาวุธนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยห้ามเปิดเด็ดขาดนะผมถ้าเปิดนี่คือบาปมากนะครับเพราะว่าแรกๆเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะไม่มีนะครับผมอาจจะไม่มีอาวุธประจำตัวแต่ว่าหลังๆเนี่ยมันจะแจกพวกตัวเลือกอาวุธมาเต็มเลยนะครับผมก็ ตัวอาวุธนี้นะครับผมไม่แนะนำให้เปิดนะครับผมมันสามารถที่จะอัปเกรดมันสามารถที่จะหาอาวุธพวกนี้ได้ฟรีๆได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขอบอกวิธีอีกรอบหนึ่งตอนที่ถึงร้านค้าตีอาวุธแล้วนะครับ ต่อมาร้านขนมปังนะร้านขนมปังเนี่ยก็จะเป็นร้านที่เอาไว้สำหรับการอบขนมปังนะครับผมเพื่อเอาไปอัพโปรโมตตัวละครต่างๆนะครับโปรโมทคืออะไรโปรโมทก็คือการอัพเลเวลจาก 1 ดาวไป 2 ดาวนะครับผมอัพจาก 3 ดาวไป 4 ดาวอัพจาก 5 ดาวไป 6 ดาวอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งหลังๆใช้เยอะมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแรกๆหรือหลังๆเนี่ยก็ใช้เยอะมากแนะนำว่าให้กดหาขนมปังตรงนี้ตลอดนะครับผมแล้วก็เตาอบพิเศษตรงนี้มันจะเป็นเตาอบที่ต้องดูโฆษณานะครับผมดูได้ 5 ครั้งต่อ 1 วันก็แนะนำให้ดูนะครับผมแนะนำว่าให้ดูจนครบ 5 ครั้งเลยนะครับผมเพราะว่าขนมปังเนี่ยเราใช้กันบ่อยมากแล้วก็ใช้เยอะจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นแรกๆหรือว่าผู้เล่นมือใหม่เนี่ยก็แนะนำว่าให้หาแบบ1ชั่วโมงกับ3ชั่วโมงก็พอแล้วนะครับผมเพราะว่าเราต้องใช้ขนมปังเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าหาแบบ12ชั่วโมงเนี่ยมันจะนานจนเกินไปนะครับแต่ว่าถ้ามีขนมปังเยอะแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้หาแบบ12ชั่วโมงนะครับผม ต่อมาเมนูเบตเตอร์เลตนะครับผมเบตเตอร์เลตเนี่ยก็จะรวมอะไรต่างๆไว้เยอะแยะเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแบบเร็วๆนะครับ เทพธิดานะครับผมเทพธิดาเนี่ยอันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันมีเขียนแล้วก็อธิบายตลอดนะครับผมก็ใครอยากจะมีเทพธิดาหลังๆนะครับผมก็ให้เล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวมันจะปลดล็อกให้เองนะครับ ต่อมานะครับผมบ้านฮีโร่บ้านฮีโร่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนบ้านนะครับผมให้เรามาตกแต่งอะไรได้ฟรีๆ นะครับจริงๆก็จะมีพวกอีเวนต์กิจกรรมอะไรตรงนี้ด้วยนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมศึกษาตรงนี้กันเอาเองนะครับผมผมไม่ค่อยเก่งเรื่องบ้านสักเท่าไหร่นะครับต่อมา trade ฮีโร่นะครับผม trade ฮีโร่เนี่ยก็คือการเอาตัวละคร contract สีทอง 3 ตัวแล้วก็อัพเลเวลจุติ 30 เนี่ยมาส่งให้กับแอสโมบิอุสนะครับผมเอามาแลกแอสโมบิอุสตรงนี้นะครับผมถามว่าคุ้มไหมคำตอบคือไม่คุ้มอย่างยิ่งนะครับผมเพราะว่าอัตราการออกตัวละครเนี้ยมันไม่ได้มีเยอะนะครับผมบางคนเนี่ยสุ่มไป 10 รอบก็อาจจะไม่ได้เลยก็มีนะครับแถมตัวละครนี้นะครับผมถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งในระดับหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในระดับ OP หรือว่าติด meta ขนาดนั้นนะครับ คอนเทนต์ตรงนี้นะผมมันเป็นคอนเทนต์สำหรับคนที่อยู่ในระดับ end game แล้วนะครับผมมีตัวละครเยอะนะครับผมแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับก็เอามาแลกแอสโมบิโอตรงนี้ได้นะครับผมแต่สำหรับใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าเป็นผู้เล่นเริ่มเล่นหรือว่าเป็นมือเก่าแต่ว่าไม่ได้มีตัวละครเยอะเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้เข้ามาในโหมดนี้เลยนะครับผมมันเป็นโหมดที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเราจะต้องเอา contract สีทองที่สุ่มจากกาชาเนี่ยมาแลกกับตัวละครตัวเดียวนะครับผมตรงนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มแล้วนะครับแถมก็ไม่ได้ OP อะไรขนาดนั้นด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อยคุ้มนะไม่แนะนำให้เข้ามาในโหมดนี้สักเท่าไหร่นะครับผมถ้าคุณไม่ได้เป็นพวกรวยหรือว่าเปิด contract เยอะๆจริงๆนะครับต่อมาโรงเล่นแร่แปรธาตุนะครับผมก็คือที่สำหรับการเอาไว้ craft ของนั่นเองนะครับผมก็ของพวกนี้จะเป็นของที่เราสามารถที่จะเอามา craft ได้นะครับผมก็จะเป็นผลไม้นะครับหนังสือจุตินะครับผมเดี๋ยวผมค่อยอธิบายตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็หินสำหรับการใส่อาวุธนะครับผมแน่นอนว่าหินตรงนี้มันเป็นคอนเทนต์ end game นะครับผมเดี๋ยวเรื่องการลงหินนะครับผมหินได้จากไหนเอาไว้ใช้ทำอะไรหินพวกนี้มันมีอะไรมั่งนะครับผมเดี๋ยวผมขอทำคลิปอธิบายในอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเนื้อหาคอนเทนต์ตรงนี้มันเยอะจริงๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหินไม่ใช่หินนะครับผมเป็นไอเทมที่สำหรับการแลกตัวละคร นะครับก็ได้จากการลงด่าน Challenger เหมือนกัน นะครับผมเดี๋ยวผมค่อยอธิบายตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าของพวกนี้ผู้เล่นใหม่ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับต่อมาก็ห้องวิจัย skill นะครับห้องวิจัย skill เนี่ยก็จะเป็นห้องที่เอาไว้เรียนรู้ skill ให้กับฮีโร่ของเรา นะครับผมโดยหลักๆแล้วเนี่ยสกิลที่เราใช้จะมีอยู่2สกิลนะครับผมถ้าเป็นสกิลของสายดาบก็จะเป็น Overflowing นะครับแล้วก็สกิลคลาสขั้นสูงก็คือสกิลอันนี้นะครับผมก็วิธีการปลดล็อกเนี่ยเราก็จะต้องมีตัวละครที่ชื่อว่า Devil นะครับผมซึ่งได้จากการสุ่มฮีโร่นะครับผมก็จะเป็นฮีโร่ contract สีทองตรงนี้ นะครับวิธีได้เนี่ยสกิลนี้นะวิธีการได้สกิลเนี้ยค่อนข้างที่จะยากนะครับผมเพราะว่าเราจะต้องไปหาฮีโร่5ดาว นะครับกับอีกวิธีหนึ่งก็คือการเสียตังค์ 3,500 นะครับผมที่ผมได้บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกสกิลอะไรพวกนี้ได้ นะครับแน่นอนว่าสกิลพวกนี้มีประโยชน์แล้วก็ ดีมากๆในหลังๆเกมนะครับผมเพราะว่ามันจะเพิ่ม damage ของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าเป็นสกิลสายฟรีเนี่ยถามว่ามันเยอะไหมนะก็เยอะพอระดับหนึ่งนะแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าของสกิลอันนี้ นะครับผมถ้าเทียบเรื่องความเก่งเนี่ยสกิลพวกเนี้ยทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นถึง2เท่ากันเลยทีเดียว นะครับผมก็สายดาบก็จะเป็นรูปมือแบบนั้นนะครับผมของ Paladin ก็จะเป็นอันนี้นะครับของสายธนูนะครับผมก็จะเป็นสกิลอันนี้ นะครับผมถ้าไม่มีสกิลอันนี้ก็สามารถที่จะไปใช้พวกสกิลที่เพิ่มพลังโจมตีตรงนี้ได้เหมือนกันนะ ของสายปืนนะครับผมสายปืนเนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะครับผมน่าจะเป็นอันนี้ นะครับของสายเวทนะครับผมก็จะเป็นสกิลแยกร่างสกิลนี้นะครับผมอันนี้ของผมฟลุกได้มาพอดี นะครับก็โชคดีไปนะครับของสายพิเชษนะครับผมก็เป็นสายพระนะครับผมก็จะเป็นอันนี้นะครับผมก็จะเป็น สกิลที่เอาไว้ฮิวเอ้ยไม่ใช่ชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมนะครับผม1คนนะครับก็สกิลเนี้ยก็ค่อนข้างดีนะดีมากๆเป็นอันดับต้นๆของเกมนี้เลยนะครับผมแต่ของผมเนี่ยไม่มีนะก็เลยจะต้องใช้เป็นสกิลพวกนี้แทน นะครับก็สกิลฮีโร่นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมหลักๆแล้วก็จะเป็นสกิลที่ทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมมีกำลังทรัพย์นะครับผมก็แนะนำว่าให้ซื้อสกิลคลาสพวกเนี้ยมาได้เลยนะผมก็เสียตังค์ประมาณ 3,500 นะครับต่อมาที่เก็บของนะผมที่เก็บของเนี่ยก็จะเป็นคลังที่เก็บไอเทมของเรานะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรมากนะครับผมอันเนี้ยท่านผู้ชมก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว นะครับสำหรับใครที่คลังเก็บของไม่ค่อยพอเนี่ยก็จะต้องใช้เพชรในการขยายคลังเก็บของสักนิดหนึ่งนะครับต่อมาร้านอุปกรณ์นะครับผมร้านอุปกรณ์เนี่ยก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นอาวุธแล้วก็เป็นแหวน นะครับผมเวลาเราตี off เราก็จะมาตีกันที่ร้านนี้นะครับผมแล้ววิธีการหาอาวุธนะครับผมสำหรับใครก็ตามที่มีตัว6ดาว5ดาวแล้วเนี่ยแล้วปรากฏว่าไม่มีอาวุธนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะมาหาอาวุธได้จากการตีอาวุธเก่าพวกนี้นะผมก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยของดาวก็จะเป็นอันนี้นะครับของค้อนก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ นะผมธนูนะครับผมของ staff ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผมมันก็จะเป็นอาวุธเก่าๆนะครับผมวิธีการตีอาวุธนะครับผมให้เราเนี่ยกดแล้วก็สกัดอาวุธมานะครับหลังจากนั้นก็จะใช้ไอเทมตามนี้นะผมแล้วเราก็กดตกลงไปนะครับอาวุธเนี่ยมันก็จะสุ่มนะครับผมให้กับตัวละครของเราที่มีอยู่นะครับก็ถามว่าสุ่มยากไหมก็สุ่มยากพอสมควรนะครับผมท่านผู้ชมก็จะต้องสุ่มอาวุธอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะเจออาวุธที่ตรงกับฮีโร่ที่เราจะใช้ นะครับผมแน่นอนว่า off เนี่ยมันก็จะสุ่ม drop ให้เราด้วย นะครับ ก็อาวุธที่สุ่มมาก็จะเป็น4ดาวนะถ้าเราสกัดต่อไปก็จะสามารถสกัดพวก5ดาวหรือว่า6ดาวตรงนี้ได้ นะครับอันนี้ผมขอไม่สกัดละกันนะเพราะว่ามันเปลืองไอเทม นะครับวิธีการหาอาวุธก็จะมีประมาณนี้นะครับผมหลักๆนะ